บวชเรียนตั้งแต่เป็นสามเณรน้อยจนมาเป็นพระ ติดตามหลวงตาออกธุดงค์ไปทั่วสารทิศศึกษาล่ำเรียนอักขระและวิทยาคมต่างๆมาจนหมดสิ้นกับหลวงตาที่พ่อแม่ได้ฝากฝังและอุปการะไว้ด้วยความยากจนข้นแค้นทางครอบครัวก่อนที่หลวงตาท่านจะมรณภาพจากไปอาจารย์แดงก็อยู่ในร่มกาสาวพัสต่อมาจนเป็นพระอาจารย์จำวัดอยู่ที่วัดในบ้านเกิดแถวๆชายแดนเขมรจนโยมพ่อโยมแม่เริ่มแก่ชราและมีลูกชายเพียงคนเดียวเท่านั้นจำที่อาจารย์แดงจะต้องลาสิกขาออกมาเพื่อดูแลพ่อแม่ด้วยการเป็นพรานล่าสัตว์ซึ่งเป็นเพียงอาชีพเดียวของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในถิ่นนั้นไม่สามารถที่จะไปทำอาชีพอื่นได้ในสมัยก่อนผืนป่าที่คุ้นเคยเมื่อครั้งที่ออกธุดงค์ไปกับหลวงตาเมื่อสมัยเด็กที่ป่าชายแดนเขมรนั้นเคยเข้าไปบำเพ็ญภาวนาอยู่หลายคราด้วยกันเมื่อต้องมาเป็นพรานก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะต้องมาใช้ชีวิตในการล่าสัตว์แม้จะรู้เรื่องบาปเรื่องกรรมมาไม่น้อยก็ตามและแกก็เห็นพ่อแบกปืนเข้าป่ามาตั้งแต่เด็กแล้วอาวุธปืนคู่กายที่พ่อมอบเอาไว้ให้เพื่อหากินยังใช้การได้เป็นอย่างดีแรกๆก็เรียนรู้จากพ่อเพียงไม่ถึงเดือนก็ช่ำชองเป็นอย่างดีพ่อถึงได้ให้แกเข้าไปล่าสัตว์คนเดียวในป่าได้นับตั้งแต่นั้นนี่ก็ผ่านมาร่วมสองปีกว่าเข้าไปแล้วที่แม้จะยังใหม่ในการที่มีอาชีพเป็นพรานแต่แกก็ไม่เคยคิดที่จะล่าเอาสัตว์ป่าขนาดใหญ่เลยแม้แต่ครั้งเดียวแกจะเลือกล่าเอาเฉพาะสัตว์ป่าขนาดเล็กที่พอจะเลี้ยงดูให้พ่อแม่ได้อิ่มหนำสำราญอย่างไม่อดอยากเท่านั้นผืนป่าที่กว้างใหญ่ไพศาลแนวรอยต่อตะเข็บชายแดนเป็นแหล่งที่หากินให้กับผู้คนทั้งสองฝากฝั่งของผืนป่าทั้งชาวบ้านที่หาของป่าและพรานที่เข้าไปหาล่าสัตว์อาจารย์แดงแกไม่เคยล่วงล้ำออกนอกเขตของประเทศเพราะลำพังแค่ผืนป่าใกล้หมู่บ้านนั้นก็มีสัตว์ป่าพอให้ล่าไม่รู้จักหมดจากสิ้นแล้วแม้จะล่าเพียงแค่สัตว์ขนาดเล็กหากว่าวันไหนได้มากก็พอจะนำเอาออกไปขายเพื่อได้เงินเก็บเอาไว้ใช้ยามจำเป็นบ้าง นิสัยใจคอของพรานในสมัยก่อนที่ห่างจากพระห่างศาสนาก็มักจะมีจิตใจที่หยาบหนาแตกต่างกันออกไปอาจารย์แดงแกเป็นคนที่มีจิตใจดีและมีคุณธรรมอยู่เสมอเพื่อนบ้านที่ลำบากยากแค้นเจ็บไข้ได้ป่วยแกก็จะคอยรักษาให้ความช่วยเหลือตามอัตภาพด้วยวิชาความรู้ของแกที่ได้รับสืบทอดมาจากหลวงตาแกจึงเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านทั่วไปพรานเฒ่าเขมรที่ชอบล่วงล้ำเขตแดนเข้ามาและชอบมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในแถบนั้นอยู่บ่อยๆนอกจากจะเป็นพรานล่าสัตว์แล้วก็ยังชอบลักขโมยทรัพย์สินในยามที่ชาวบ้านพากันเข้าป่าอยู่บ่อยๆแถมมันยังเคยฆ่าหญิงเจ้าของบ้านตายไปหนึ่งคนขณะที่ผัวของแกเข้าไปหาล่าสัตว์ป่าพรานผู้เป็นผัวเคยตามไปยิงก็หลายรอบแต่มันกลับไม่เป็นอะไร พรานเฒ่าเขมรนั่นอาจจะมีของดีอยู่ในตัวจึงไม่ได้คิดว่าจะเกรงกลัวใครทั้งสิ้นชาวบ้านนั้นสุดจะทนแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้นอาจารย์แดงแกเพิ่งสึกออกมาคลุกคลีกับชาวบ้านจึงไม่ค่อยจะรู้เรื่องราวนี้เท่าไหร่เพิ่งจะมารู้เอาเมื่อไม่นานนี้เองหลังจากที่มันแอบเข้ามาปล้นในหมู่บ้านอีกครั้งแต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีโอกาสได้พบเจอกับพรานเฒ่าเขมรนั่นเลยยามเมื่อเข้าป่าทุกครั้งชาวบ้านจะบอกว่าทุกครั้งมันจะมากับลูกชายของมันซึ่งก็มีนิสัยสันดานไม่ต่างกันกับความโหดเหี้ยมแม้แต่สัตว์ป่าที่มันล่าก็มักจะถูกฆ่าตายอย่างทุกข์ทรมานก่อนทุกครั้งเหมือนว่าจะเป็นคนที่มีจิตใจวิปริตด้วยกันทั้งพ่อทั้งลูก และเมื่อถึงคราวของอาจารย์แดงที่แกเข้าไปค้างคืนนั่งห้างอยู่ในป่าซึ่งนานๆครั้งที่แกจะเข้าป่าไปนั่งห้างไม่ได้หวังจะล่าสัตว์ใหญ่แต่แกชอบจะใช้นั่งห้างเป็นที่นั่งภาวนาเหมือนสมัยที่ยังบวชเป็นพระทิ้งเรือนที่มีแต่พ่อกับแม่ที่อยู่อาศัยกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมันเหมือนว่าสองพ่อลูกเขมรจะรู้เมื่ออาจารย์แดงกลับมาที่เรือนแกก็จะมีเงินเก็บสะสมเอาไว้จากการที่นำเอาสัตว์ป่าไปขายเพื่อเก็บไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็น ในค่ำคืนของเดือนหงายมันพากันบุกเข้ามาปล้นเอายามดึกขณะที่พ่อกับแม่ยังหลับสนิทเมื่อพ่อรู้ตัวและตื่นขึ้นมาโดยความที่เป็นคนไม่ยอมคนแม้จะแก่ชราก็ใช้เพียงแค่มีดดาบฟาดฟันต่อสู้กับเฒ่าเขมรสองพ่อลูกแต่แกก็สู้ไม่ได้ก็เลยถูกฆ่าตายทั้งคู่อย่างโหดเหี้ยมจนเมื่ออาจารย์แดงย้อนกลับออกจากป่าในช่วงสายๆก็เห็นมีชาวบ้านพากันมุงอยู่เต็มเรือนถึงได้รู้ว่าพ่อและแม่ถูกฆ่าตายไปแล้วแม้จะเป็นผู้ที่เคยบวชเรียนรู้จักการเกิดการดับเป็นวัฏฏะสงสารแต่ก็อดรู้สึกที่จะเคืองแค้นไม่ได้หลังจากจัดการงานศพของพ่อแม่แล้วอาจารย์แดงก็ยังอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจอยู่หลายวันสุดท้ายก็ตัดสินใจแบกปืนหายเข้าป่าไปหลายวันจนชาวบ้านชักเป็นห่วงแต่ก็คงไม่มีใครรู้ว่าอาจารย์แดงแกมีดีมากกว่าที่ชาวบ้านและเฒ่าเขมรสองพ่อลูกนั้นคิดเอาไว้เยอะหลายวันที่ผ่านมาแกเฝ้ารอเฒ่าเขมรสองพ่อลูกนั้นย้อนกลับมาซึ่งมันก็จะต้องเป็นแบบนั้นเรื่อยมาด้วยความย่ามใจของสองพ่อลูกเพราะไม่เคยมีใครจะทำอะไรได้แม้แต่ครั้งเดียวย่างเข้าวันที่หกที่อาจารย์แดงเฝ้ารออยู่ด้วยความอดทนบนนั่งห้างบนต้นไม้สูงในป่าลึกร่างของสองพ่อลูกเขมรก็ปรากฏเดินดิ่งฝ่าแนวป่าเข้ามาแต่ไกลเมื่อใกล้เข้ามาอาจารย์แดงก็สับไกปืนส่งกระสุนเข้าไปอย่างเชิงดูก่อนเมื่อสิ้นเสียงปืนที่ดังสนั่นลั่นป่ากระสุนก็พุ่งเข้าไปที่ร่างของชายหนุ่มเขมรผู้เป็นลูกร่างของมันหงายหลังผึ่งล้มตึงลงไปแต่ทว่ากระสุนปืนไม่สามารถระคายผิวของมันได้ มันลุกขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ขนาดลูกของมันยังมีดีขนาดนี้พ่อของมันก็คงจะใช่ย่อยสองพ่อลูกสอดสายสายตามองหาผู้ที่ดักยิงไปทั่วเมื่อต้องมาดักรอพวกมันถึงขนาดนี้อาจารย์แดงไม่ให้มันต้องเสียเวลามองหาแกพร่ำบ่นบริกรรมอาคมสมิงที่หลวงตาท่านถ่ายทอดเอาไว้ให้ด้วยความคล่องแคล่วเข้มขังแล้วก็พุ่งกระโจนลงไปจากนั่งห้างที่ดักรอพวกมันมานานหลายวันก่อนจะถึงผืนดินร่างของอาจารย์แดงก็กลายเป็นเสือลายผาดกรขนาดเจ็ดศอกพุ่งกระโจนเข้าใส่หนุ่มเขมรที่ยกปืนยิงสวนเข้ามา กระสุนปืนไม่ได้ทำให้เสืออาจารย์แดงสะทกสะท้านเมื่อถึงร่างของหนุ่มเขมรก็ขย่ำเข้าไปที่ลำคอของมันฟัดสะบัดสุดแรงอยู่ครู่หนึ่งโดยที่เฒ่าเขมรยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงได้แต่ส่ายปืนไปมาแล้วก็ลั่นไกเสียงดังสนั่นอยู่สามสี่นัดแม้จะรู้ว่ากระสุนปืนไม่สามารถจะทำอะไรเสืออาจารย์แดงได้ร่างหนุ่มเขมรถูกขย่ำอยู่ไม่นานก็คอหักตายคาคมเขี้ยวแม้จะไม่ปรากฏร่องรอยบาดแผลอะไรให้เห็นแต่ก็มีเลือดสดๆทะลักออกมาจากปากและจมูกจนแดงฉานก่อนที่เสือสมิงอาจารย์แดงจะชูคอร้องคำรามลั่นโดยความสาสมใจเมื่อเห็นว่าลูกชายของตนเองถูกฆ่าตายไปต่อหน้าต่อตาเฒ่าเขมรถึงได้รู้รสชาติของการจากลาอย่างไม่มีวันกลับเหมือนกับชาวบ้านเขาบ้างแม้ว่าเฒ่าเขมรจะสุดเศร้าเสียใจมากแค่ไหนร่างของมันก็ยังคงก้มลงคานสี่เท้าพุ่งกระโจนเข้าใส่เสือสมิงอาจารย์แดงเมื่อบัดนี้ทั้งสองได้กลายเป็นเสือสมิงไปด้วยกันทั้งคู่ทั้งด้วยอาคมพุทธคุณและเดรัจฉานวิชาเขมรสมิงเฒ่ากับสมิงหนุ่มแม้ว่าจะกลายเป็นเสือสมิงไปด้วยกันทั้งคู่แต่ความเข้มขลังและพละกำลังก็ย่อมต่างกันทั้งสองยังคงฟัดกันอยู่อย่างไม่ลดละจนฝุ่นดินฟุ้งกระจายคะคุ้งไปทั่วแทบจะมองกันไม่เห็นร่างของสมิงเฒ่าดูเหมือนว่าจะใหญ่โตมากกว่าสมิงอาจารย์แดงที่ก็ว่าใหญ่มากแล้วถึงเจ็ดศอกแต่นั่นมันก็แล้วแต่ว่าแนวทางอาคมของใครของมันแต่ความเข้มขลังนั้นยังคงเทียบกันไม่ได้กับอาจารย์แดงที่มักจะใช้เวลาฝึกฝนเพิ่มพูนพลังจิตสมาธิอยู่เป็นประจำแกสามารถพลิกขึ้นไปค่อมร่างเสือสมิงเฒ่าได้อย่างไม่ยากเย็นก่อนจะใช้คมเขี้ยวงับเข้าที่ลำคอกระชากเหวี่ยงกระเด็นไปไกลด้วยพละกำลังอันมหาศาลแต่ตามร่างกายของทั้งคู่นั้นไม่พบว่ามีบาดแผลหรือว่าเลือดแม้แต่หยดเดียวแม้ว่าจะเสียท่าแต่สมิงเฒ่าก็ยังคงร้องคำรามลั่นโดยความแค้นและโมโหเพราะคิดว่าก่อนหน้านั้นไม่เคยมีใครจะมาเหิมเกริมกับตนแบบนี้ไม่ทันที่ฝุ่นจะจางลงมันก็ได้พุ่งกระโจนกลับเข้าหาอาจารย์แดงที่บัดนี้ได้คืนร่างกลับมาเป็นคนและยืนจังก้าถือปืนของเฒ่าเขมรเองเอาไว้ในมือปากก็บริกรรมอาคมขังโดยความคล่องแคล่วไหลลื่นเป่าพรวดไปที่ปลายกระบอกปืนเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วก็สับไกยิงสวนล่างเสือสมิงเฒ่าเขมรที่พุ่งกระโจนเข้ามา สิ้นเสียงโป้งกระสุนที่ผ่านอาคมของอาจารย์แดงก็พุ่งเข้าที่กลางแสกหน้าของมันอย่างจังจนร่างของมันกระเด็นหงายหลังหล่นตบลงไปกับพื้นฝุ่นตลบอาจารย์แดงยังคงยืนถือปืนนิ่งสงบอยู่เมื่อฝุ่นนั้นเริ่มจางหายไปร่างที่ไร้วิญญาณตาเหลือกถลนของเฒ่าเขมรก็มองเห็นได้ชัดขึ้นเป็นร่างของคนครึ่งเสือมีเลือดแดงฉานทะลักออกมาจากรูกระสุนและปากอาจารย์แดงโยนปืนไว้กับร่างเจ้าของของมันนั่นเองก่อนจะเดินดิ่งไปที่นั่งห้างของตนเองแล้วก็ปีนขึ้นไปเก็บเอาสัมภาระเดินออกไปจากแนวป่าชายแดนนั่นทันทีและแกก็ไม่ได้ย้อนกลับไปที่หมู่บ้านนั่นอีกเลยถึงแม้ว่าจะกลับไปบวชเป็นพระตามเดิมอีกไม่ได้แล้วแต่แกก็เลือกที่จะถือศีลนุ่งขาวห่มขาวออกท่องไปตามป่าดงพงไพรเพื่อสะสมบุญบารมีและล้างบาปล้างกรรมจนกว่าชีวิตจะหาใหม่ตามปณิธานที่ได้ตั้งเอาไว้